สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำประวัติส่วนตัวนะคะ ชื่อนางสาวรัตน์ชิตา ยอดเยี่ยม ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ อายุ สิบเก้า ปี เกิดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธนะคะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดอ่างทองค่ะ ตอนนี้นะคะ กำลังศึกษาอยู่คณะดิจิตอลอาร์ต สาขาคอมพิวเตอร์อาร์ต มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะ เป็นคนร่าเริง ตลก สนุกสนาน บ้าๆบอๆค่ะ เป็นคนไม่ค่อยมีสาระ ไม่ค่อยเครียดกับอะไรง่ายๆนะคะ กิจกรรมยามว่างนะคะ ก็คือจะเป็นดูทีวี ดูหนัง ฟังเพลง แล้วก็เล่นเกมค่ะ
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่าฉันยังรักเธอ
กิจกรรมยามว่างนะคะ ก็คือจะเป็นดูทีวี ดูหนัง ฟังเพลง แล้วก็เล่นเกมค่ะ อาหารที่ชอบนะคะ ก็คือต้มยำกุ้งแล้วก็กุ้งเผาค่ะ คติประจำใจนะคะ ทุกคนมีความพยายามเท่ากัน แต่ใช้ความพยายามไม่เท่ากัน ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ